ในวันที่รู้สึก สิ้นหวังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี ในวันนั้นมันเกิดเหตุการณ์ ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากทำงานอีกแล้ว เราอยากจะออกจากงานประจำ อยากมาอยู่บ้าน แต่เชื่อไหมว่ามันมืดแปดด้านไปหมดเลยในช่วง โควิดเข้ามา มันโชคดีตรงที่ว่าเรา ได้ ทำงาน สวัสดีค่ะ วันนี้มาแชร์แบ่งปันในวันที่เรา เปลี่ยนระดับคลื่นพลังงาน มันเป็นจุดที่เราจะต้องดึง กระฉุด รากจิตดวงใหม่ ให้เกิดที่แสงสว่าง ฝ่าเราจะไปอยู่ในจุดที่แสงสว่างได้บอกได้เลยว่ามัน รู้สึกหดหู่ใจมากๆ ก็คือเหตุการณ์เนาะตอนโควิดคนอื่นเขาตกงานกัน ไม่ได้ฉีดวัคซีน เราโชคดีมากๆที่เรายังได้มีงานทำ แต่สิ่งที่แลกเปลี่ยนก็คือ เราไม่ได้ดูแลลูก ว่ามันเป็นช่วงที่หัวเลี้ยวหัวต่อในการเจริญความรู้ในด้านทักษะจากอนุบาลมาขึ้นป.1 พอไม่ได้เรียน 2 ปีป.2 เข้ามา การศึกษาเกรดเฉลี่ยตกมากๆ เราก็เลยตั้งเป้าว่า เราอยากออกจากงาน ทีนี้พอเวลามันอยู่ในจุดที่มืด ภาระหนี้สินมีมากมายเลยค่ะทุกคน มันยังมีภาระที่เราสร้างมาจากตัวเราเองอะค่ะ สิ่งเดียวที่ทำให้เรารู้ได้ว่า เราต้องเปลี่ยนแปลงนะ ทีนี้ถ้าใครมาอยู่ในจุดที่มืดและกระชากดวงจิตไปให้อยู่ในจุดที่สว่างอะ บอกได้เลยว่ามันหนักหน่วงมากๆ เพราะอะไร เพราะเราไม่ได้คิด ที่ได้ออกทันทีในเหตุการณ์นั้นๆ ฟังดีๆนะคะ คลื่นของพลังงานเมื่อเราตัดสินใจ อยากจะเป็นคนใหม่ มันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บทันที มันไม่ได้เกิดขึ้นบิงไบได้ทันทีค่ะทุกคน แต่สิ่งแรกเลยคือเราเริ่มตั้งสติปรับจูนจิตตัวเองนานมากๆ แล้วเราค่อยๆตั้งสติว่าเราจะเริ่มจากอะไรดี เรามีทักษะอะไรบ้าง แล้วซึ่งเห็นใครๆเขาก็ มา สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ไม่ว่าจะ Facebook TikTok แล้วเราควรจะต้องเริ่มอะไร แล้วเราต้องมีทักษะอะไร ตัดต่อเราทำงาน เราได้มานั่งตัดต่อไหม ไม่ ได้มานั่งทำภาพไหมไม่ไม่ได้มานั่งไลฟ์สดไหมไม่มานั่งอัดคลิปไหมไม่สิ่งเหล่านั้นคือเริ่มเปลี่ยนแปลงเริ่มลงเรียนในการทำภาพลงเรียนในการตัดต่อวิดีโอขณะทำงานควบคู่กันไปด้วย เปลี่ยนแปลงตัวเองไปเรื่อยๆเด็กโก๊ะโก๊ะคนนึงแต่งหน้าไม่เป็นเพราะว่าทำงานใส่ชุดยูนิฟอร์มทำงานไม่ได้มาแต่งหน้าเพราะว่าที่ออฟฟิศคือมันเหมือนเราเห็นหน้ากันซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเราคิดว่าเราสวยแล้วค่ะทุกคนเราอยู่ในเวอร์ชั่นที่เราคิดว่าดีแต่ทีนี้พอเราอยากจะดีขึ้นอีกเราอยากจะเปลี่ยนแปลงขึ้นอีกไอ้ความสวยนะตอนนั้นอะไม่ได้ทำเพื่อใครเราแค่รู้สึกว่าเราทำไปก่อนเพื่อ อยากจะเปลี่ยนตัวตนใหม่ เริ่มติดต่างหูเริ่ม ทา แก้ม ทาคิ้วทาอะไรหลายๆอย่างทาลิปสติก ซึ่งที่จริงมันก็เป็นเสน่ห์ของผู้หญิงแต่ครูยุ้ยเข้าใจเลยว่าพอเวลาคนทำงาน ชีวิตนี้คือไม่ได้แบบมาโฟกัสแล้วเราก็ เข้าใจคำว่าไอ้รักตัวเองเราก็รักตัวเองนะแต่ไอ้คำว่ารักตัวเองตอนนั้นภาพลักษณ์มันยังไม่ได้เห็นแบบชัดเจนที่ว่า จะสนใจคำว่าดูแลตัวเองอย่างจริงๆจังๆ พอเราเริ่มเรียนรู้มาฝึกก้าวกระโดด เอาเขาให้ทำอะไรเราก็ทำเพราะเรารู้สึกว่าเราอยากจะออกจากงานเป้าหมายเราอยากจะมีเวลาไปรับไปส่งลูกเราอยากจะมีเงิน สิ่งเดียวพอเวลาที่ออกมามันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดนะ มันไม่ได้เงินได้ทันทีเลยนะ คือเรารู้เลยว่าอยู่ๆคนจะมาจ่ายให้เงินเราอะ แล้วเขาจะมาจ่ายให้เราเรื่องอะไรอะถ้าเราไม่ให้คุณค่าไม่ได้ให้การช่วยเหลืออะไร เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดรู้สึกแรงบันดาลใจว่าอ้อสิ่งที่เขาทำการตลาดกันคือการที่เขาไปช่วยในการแก้ปัญหาผู้คนในการที่เปลี่ยนพลิกชีวิตคนคนหนึ่งครูก็เลยเล่าประสบการณ์ของตัวเองไม่ว่าจะเริ่มต้นจากความรู้เล็กๆน้อยๆไม่ว่าจะเป็นความรู้ด้านศาสตร์ตัวเลขที่ตัวเองเปลี่ยนแปลงมาเพราะว่าในวันที่ตัดสินใจอยากจะออกจากงานนะเราไม่รู้เราจะส่งต่อเรื่องอะไรเราไม่รู้ว่าเราจะพูดอะไรดีที่มันสามารถทำเป็นในรูปแบบเงินได้คุณอย่าคิดว่าสิ่งที่คุณอยากจะกระชาก คลื่นพลังงานใหม่จากจิตวิญญาณเดิมใหม่มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะคะแต่สิ่งที่มัน มีพลังมหาศาลคือ ฉัน ไม่เอาชีวิตเดิมๆอีกแล้ว ฉันอยากเป็นคนใหม่ ฉันอยากมีชีวิตใหม่ นี่คือสิ่งที่มันตอกย้ำอยู่ข้างใน คุณจะต้องเจอเรื่องราวที่มัน เดินไปเจอขวากหนามเจอตะปูทิ่มแทงน้ำตาซิบอาจจะโดนแบบ คำที่สบประมาทหรือคนในครอบครัวว่าอยู่ดีๆออกมาจากงานทำไมทำไมมาถึงอยู่จุดนี้โอ้โห น้ำตาคุณจะต้องแบบ เจ็บปวด มากๆในจุดในความรู้สึกแบบนั้น เพราะผลลัพธ์มันไม่ได้มาสำเร็จภายในปีเดียว หรือ 30 วันที่เราจะได้รับเงินเดือนอย่างแน่นอน มันไม่ใช่แบบนั้นเลยที่เราจะได้ เพราะฉะนั้นจงจำไว้ว่าถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนคลื่นพลังงานใหม่ คุณจงมีความแน่วแน่ในใจให้ได้เลย เพราะคุณไม่รู้เลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้าง ต้องใช้คำว่าทำอะไรบ้าง รู้เลยว่าตัดสินใจพอเรามาสร้างเพจ ฝึกทักษะในการที่เราตัดคลิป ลองมาไลฟ์ดูซิ ลองมาอัดคลิปดูซิ อะไรที่เราทำได้ในตอนนั้นเราทำไป แล้วก็ไปเปิดยูทใน TikTok ยูทแรกไปไลฟ์เมื่อปี 65 วันที่ 20 สิงหา ไลฟ์เริ่มต้นตั้งแต่ชุดทำงาน ก่อนหน้านั้นชุดทำงาน จนว่าเราออกงานเมื่อปี 65 ก็ลงมือทำไปเอาความรู้ศาสตร์ตัวเลข ทำไปสักระยะหนึ่งช่องก็ปิว ก็โอเค all is well ทุกอย่างมันจะดีกับฉันเสมอ แต่โชคดีตอนที่เราทำเรา ตั้งใจมากๆ มันไม่มีคนดูเลย ใครเขาบอกว่าไลฟ์ใน TikTok แล้วเดี๋ยวมันจะมีคนดู ไม่เลย เราไลฟ์สามเวลาเช้ากลางวันเย็น แต่ไอการที่เราตั้งใจความสำเร็จในการให้มันไม่มีหยุด มันไม่มีหย่อน ผลลัพธ์ก็คือเราไลฟ์ไป 3 วัน มีคนทักหลังบ้าน มาบูชาเบอร์มงคลกับเรา เราทำให้คนคนหนึ่งได้เปลี่ยนชีวิต เล่าเรื่องราวจากประสบการณ์ เรารู้เลยว่าถ้าวันนี้เรายังไม่รวย เราต้องให้มากพอ ถ้าเมื่อคุณให้แล้วสิ่งใดสิ่งหนึ่ง มันจะไปสร้างแรงบันดาลใจ สร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับผู้คน เรายังไม่รู้เลยว่าคนของเราคือใคร ถึงแม้ว่าคุณจะไปเรียนรู้การตลาดมา ว่า กลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร อายุเท่าไหร่ ประมาณเท่าไหร่ ซึ่งเขาจะสอนแน่นอนว่าคุณจะต้องรู้นะว่าคุณจะมาทำอะไร ซึ่งณตอนนั้นเรารู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะมาไลฟ์สด แต่อายุเท่าไหร่เนี่ย และใครมีความเชื่อ บางคนขนาดวัยรุ่นเราณตอนนั้น เรายังกล้าเชื่อ ในเรื่องของพลังงานศาสตร์ตัวเลข เราไม่สามารถกำจัดอายุได้ว่าประมาณเท่าไหร่ แต่สิ่งแน่ๆคือฉันต้องมาไลฟ์ ฉันต้องออกมาพูด เพจ ก็เราก็มีความชอบในเรื่องของเทคโนโลยี ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เป็นคนที่ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเยอะ อัดคลิปนะขณะตอนนี้ก็ยังเป็นมือถือเครื่องเดียวกับไมค์ เก่าๆอันหนึ่ง ต่อมาเราไปเห็นครูคนหนึ่งได้โพสต์เอาไว้ว่า มีใครบ้าง ไม่รู้ปุ่มแชร์ของ Facebook เราก็มานั่งเอ๊ะ อีแค่ปุ่มแชร์เนี่ยนะ จะมีคนไม่รู้ด้วย ซึ่งมันเกิดแรงบันดาลใจว่า เราเคยทำงานไอ้สิ่งเล็กๆน้อยๆตรงเนี้ยเราน่าจะแชร์แบ่งปันผู้คนได้ ซึ่งเรามองข้ามไปว่าคนน่าจะรู้แล้วแต่เราคิดว่ากลับไปกลับมา มีคนมาพูดเป็นต้นแบบให้ดูว่าในบางครั้งก็ไม่ได้มีใครจะรู้เสมอไป เพราะฉะนั้น สิ่งที่ อยากจะส่งต่อกับทุกคนคือ วันนี้ วันที่คุณเริ่มต้น โหมันยากเย็นมากๆมันมีขวากหนามแบบเยอะมากๆแล้วให้คุณทำ ให้คุณทำในสิ่งเท่าที่คุณมี วันนี้คุณคิดว่าคุณสวยได้เท่านี้ คุณอย่าไปหลงยึดติดที่แบบ เขากำลังโชว์ภาพลักษณ์ที่มันดูสวย ลงมือทำไปก่อนยังไม่ได้มีกล้องตัวใหญ่ๆยังไม่ได้มีอะไร ออกมาทำออกมาแชร์แล้วผลลัพธ์ในเรื่องของการเงินมันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายตามที่เราต้องการแต่เราต้องการเปลี่ยนคลื่นพลังงานยกจิตวิญญาณคนเดิมๆออกไป เท่าทุกวันนี้บอกได้เลยว่าเรามาไกลมากๆมาไกลณขนาดไหนคือจากที่แบบไม่มั่นใจในการพูดหน้ากล้องจากที่ จะมีคนดูเราไหมนะพูดคนเดียวเพราะเหมือนพูดคนเดียวมาตลอดแต่สิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้หายเปล่าประโยชน์ไปเลย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่า ถ้าใครได้มาฟังคลิปนี้ในวันที่ตัดสินใจ เปลี่ยนจิตวิญญาณใหม่เปลี่ยนคลื่นพลังงานใหม่จำไว้ว่าเป้าหมายของคุณต้องกัดไม่ปล่อย แล้วคุณก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะต้องทำอะไรบ้างกับชีวิตตัวเองเพื่อจะเป็นคนใหม่กลับมานั่งถามใจตัวเองว่าเราแต่งหน้าไปเพื่อใคร เราออกมาไลฟ์สดไปเพื่อใครเราทำไปเพื่ออะไรแต่พอเรารู้ว่า เราทำไปด้วยความรัก ความรักที่ตัวเราอยากจะเป็นคนใหม่เป้าหมายคือ คนที่เรารัก คือนั่นครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองที่อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นถ้ากรณีใครที่ยังไม่ได้แต่งงานแล้วก็มีลูกแต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องมองย้อนกลับไปถ้าวันนี้คุณทำเพื่อตัวเอง อยากจะเป็นวัยรุ่นอายุน้อย100 ล้าน ความอดทน ขวากหนามโอ้โหบทเรียนสารพัดทุกๆรอบด้านสิ่งที่คุณจะต้องเจอ ปิดหูปิดตาปิดจมูกเพราะสิ่งเหล่านั้น ไม่มีใครครูยุ้ยชอบฟังคำนี้มากเลย ไม่มีใคร ทำร้ายเราได้เลย ในโลกนี้ นอกจากตัวเราเอง เปิดจิตเปิดใจให้สิ่งเหล่านั้นมากระทบจิตใจ เพราะคุณ เปิดคลื่นให้ตัวเองได้รับฟังการกระทบจากคนอื่นเมื่อใด มันจะโคตรเจ็บปวด ฝ่าจะลุกฮิวใจได้ จะต้องปลุกไฟไม่รู้กี่ครั้ง นั่นคือประสบการณ์ครูยึดมั่นว่าฉันจะปิดหูปิดตาปิดจมูก ฉันจะนั่งอัดคลิปวิดีโอ ฉันจะพูดไลฟ์อยู่คนเดียว ฉันจะทำต่อเนื่อง ฉันมาทำงานให้กับจักรวาล ฉันต้องการเป็นคนใหม่ แล้วหน้าที่ของจักรวาล จัดสรรผู้คนให้เขาเหล่านั้นน่ะ ได้มาพบฉัน ไม่ว่าเขาจะอยู่ซอกไหนหลืบไหน ไม่ว่าอยู่ทิศทางไหน ให้เขาเหล่านั้น ได้มาฟังเรา ได้มาพบเรา ในตัวตนที่เราอยากจะแบ่งปัน เพราะฉะนั้นคุณก็เลยเชื่อมั่นว่าการที่เราได้อยู่ในสังคมที่ดี ไม่ได้มีโอกาสที่จะไปแบบ ไปเข้างานที่ใด ไม่อะ ก็คือพอดแคสต์ YouTube หรือแม้แต่สังคมบนโลกออนไลน์ ที่เราเดินทางไปอยู่กับ mastermind ที่มันเป็นคลื่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคือจะไม่ได้เอาเวลา ไป อยู่ในคลื่นเดิมๆ สมัยก่อนที่แบบ ทำงานประจำเขาคุยเรื่องการเมืองกัน เราไม่เป็น เราไม่รู้เรื่อง เชื่อไหมว่าเขามองเราเป็นที่แตกต่างมากๆ คุณจะได้เจอในสภาวะแบบนี้แน่นอน ในตอนทำงานมันก็ทรมานอยู่พอสมควร เพราะว่าเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง เราไม่ชอบการเมือง เราคุยไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นวันนี้ คุณก็จะเป็นคนคนนั้นที่คุยกับใครไม่รู้เรื่องในวันที่คุณเริ่มต้นที่อยากจะเปลี่ยนแปลงพลังจิต เกิดใหม่ในร่างเดิม คลื่นพลังงานที่คุณต้องการเป็นคนใหม่ เพราะฉะนั้นจงจำไว้ อย่าท้อ และจงกัดไม่ปล่อย แล้วคุณก็จะได้ เห็นว่าตัวเองโคตรเก่งขนาดไหน เปลี่ยนอะไรมันทุกอย่าง ทำมันทุกอย่าง อะไรที่เขาว่าให้ทำ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะเริ่มทำ โดยที่ไม่ต้องรอว่าใครมาปลุกให้คุณตื่นนะ มาอัดคลิปนะ ตื่นนะ มาไลฟ์สดนะ ตื่นนะ มาทำอันนั้นนะ คุณต้องเป็นคนดำเนิน รับผิดชอบชีวิตตัวเอง 100% หวังว่าคลิปนี้ จะฮีลใจใครได้อีกหลายๆคน ครูยุ้ยเป็นกำลังใจให้ ใครที่ต้องการอยากรับการแจ้งเตือน คลิปวิดีโอหรือไลฟ์สดสามารถทักมาที่ LINE แอดหรือปรึกษาพูดคุยกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ